นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด นายกสมาคมประมงจังหวัดตราดตรวจความคืบหน้าการปรับสภาพดัดแปลงเรือช้างก่อนนำลงใต้ทะเลครับ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สี่ สิงหาคมที่บริเวณสะพานสวนหลวงบ้านด่านเก่า ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้าง นาวาโทสมบัติบุญเกิดพาณิชย์ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด นายกิติโกศินทร์สกุล นายกสมาคมประมงจังหวัดตราดเดินทางไปตรวจความคืบหน้าการปรับปรุงดัดแปลงเรือรบหลวงช้างหรือเรือช้างที่ปลดระวางประจำการเตรียมนำไปวางติดตั้งใต้ทะเลที่บริเวณหินลูกบาศก์บ้านบางบ้าตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้าง โดยมีนายชุมพล สำรีรัตน์ผู้ควบคุมการดัดแปลงเรือช้างให้การต้อนรับโดยการดัดแปลงเรือช้างก่อนนำลงไปติดตั้งใต้ทะเลเกาะช้างอยู่ในขั้นตอนของการทำความสะอาดภายในตัวเรือด้วยการขจัดคราบน้ำมันจาระบีที่เป็นอันตรายกับสภาพสิ่งแวดล้อมในทะเลตลอดจนการนำอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช้แล้วออกจากตัวเรือการเจาะช่องระบายอากาศและให้แสงสว่างส่องเข้าถึงใต้ท้องเรือตลอดจนการต่อเติมส่วนต่างๆภายในตัวเรือโดยเฉพาะส่วนที่จะเป็นช่องสำหรับให้นักท่องเที่ยวดำน้ำชมเรือตัวนี้เป็นห้องสำหรับปลาอาศัยนาวาโทสมบัติบุญเกิดพาณิชย์นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวบอกว่างานดำเนินมาได้ใกล้แล้วเสร็จหลังแล้วเสร็จจะต้องรอ เวลาสำหรับรอหนังสือมอบอย่างเป็นทางการจากประเทศสหรัฐอเมริกาเสียก่อนที่จะนำไปวางติดตั้งใต้ทะเลต่อไป ขณะที่นายกิติโกศินทร์สกุลนายกสมาคมประมงจังหวัดตราดกล่าวยืนยันการนำเรือติดตั้งใต้ทะเลว่าดีและเหมาะสมที่สุดเพราะจะมีปลาจากทะเลกัมพูชาและแหล่งอื่นๆมาอาศัยเพิ่มประชากรปลากันมากขึ้นซึ่งจะช่วยด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมส่วนอุปกรณ์สำคัญสำคัญในตัวเรือจะนำไปจัดเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับประชาชนก่อนเที่ยวชมเรือใต้น้ำและเป็นบันทึกประวัติศาสตร์สำหรับเรือช้างต่อไปครับ
นี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อันนี้อยู่ในช่วงของล้างมลภาวะในเรือครับ แล้วก็ ทำเสริมในส่วนที่ เกี่ยวโครงสร้างความมั่นคงภายในเรือจะได้อยู่ในใต้น้ำได้นานๆ แล้วก็ เสริมเรื่องความปลอดภัยของนักดำน้ำครับ